อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับน้องไบร์ทเป็นพนักงานขับรถ น้องไบร์ทกินกาแฟแต่เช้าเลย แล้วเราต้องรีบไบร์ทขับรถอะไรครับเนี่ย
ขับรถ
ขับรถโรงเรียน
ขับรถโรงเรียนใช่
ใช่ น้องไบร์ทต้องไปรับเด็กๆ วันนี้วันจันทร์วันเปิดเทอมวันแรกไปครับ ตอนนี้ไบร์ทลงมาชั้นหนึ่งแล้ว เปิดประตูนี่ไง อุ้ย รถโรงเรียนของน้องไบร์ทมันน่ารักอะ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวหนูเปิดให้ดู
เปิดโชว์รถหน่อยโชว์รถ อ๋อ นี่คือข้างหลัง เด็กๆต้องมานั่งตรงนี้เหรอ
ใช
มันเหมือน่รถบรรทุกขนมปังเลยนะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านหลังที่1ถึงหลังที่5เลยครับ ไปรับเด็ก ดูซิว่าวันนี้จะมีเด็กๆขึ้นรถของพวกเราเปล่า รถโรงเรียนออกตัวแล้ว ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
ไบร์ทฝึกขับรถได้ใบขับขี่มายัง
ได้
ได้แล้วนะ โอเค ไป
เฮ้ย
เอ้ย
ต้องไปฝั่งนู้น
ไปผิดทางครับไปผิดทาง
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
<laughs> น้องไบร์ทกำลัง นี่คือขับวันแรกนะครับ ที่โรงเรียนลิโทเปียเนาะเขาจ้างน้องไบร์ทมาขับรถนักเรียน
ใช่
เราจะต้องไป ให้ถึงหลังที่1โอ้ผ่านโรงพยาบาลสัตว์ ผ่านภูเขาอุ้ยตอนนี้เรากำลังขับไปหลังที่2แล้วไม่มีใครเลย หลังนี้หลังที่3 อุ้ยหลังที่6แล้ว
หลังที่หก หลังนี้หลังที่เท่าไหร่
ดูสิ หลังที่ 5 เรามารับบีบแต่ถึงหน้าโรงเรียนแล้วบีบแต่
นี่หลังนี้ แดไหนอะ
โอเค มารับแล้วค่ะ มีรถโรงเรียนมารอหน้าบ้านค่ะอุ้ยไบร์ทบ้านหลังที่5เขียนว่าบ้านบิงอ่ะอุ้ยมีคนเดินมาแล้ว
เดินมาแล้ว
อุ้ยมีแมวตามมาด้วย ไบร์ทลองลงไปดูสิลงไปดูเลย ไปเคาะประตูเลยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเขาบอกว่าห้ามบุกรุกอุ้ยมีคนมาแล้วคนมาแล้ว
ขอ ส่วนที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุกอ้าวเข้าได้แล้ว
ใช่อุ้ยเข้าได้แล้วสวัสดีเด็กๆได้เวลาไปโรงเรียนแล้วมาแล้วมาขึ้นรถแล้ว มาแล้วครับ
ไปขึ้นข้างหลังเลยเดี๋ยวเปิดรถให้
เปิดรถให้หน่อยโอเค ขึ้นไปแล้วอุ้ย อ๋อเวลาเราขึ้นรถแล้วนี่ครับเป็นแผนที่เป็น Google Map เราจะเลือกว่าจะไปไหนดี มีโรงเรียนไหมครับเราต้องไปโรงเรียนโทเปีย
โรงเรียนโทเปียอยู่ใกล้ๆใช่
ใช่มีงั้นเราขับไปดีไหม โอเคเราไม่ต้องเปิดแผนที่เลยอุ้ยลืมปิด
ขับไปได้ ลืมปิดลืมปิดลืมปิด
โอเค และตอนนี้นะครับเราเหมือนเราจะหลงทางนะเพราะน้องไบร์ทเป็นมือใหม่มากๆไม่เคยขับในแมปลิโทเปียเลยน้องไบร์ทเปิดดูแผนที่ดีกว่าเนาะดูซิมีอะไรเนี่ยค่อยๆดูมีโรงเรือมีโรงเรียน มีกระท่อมต้นไม้มีไชน่าทาวน์มีซาลอนมีมินิมาร์ทมีร้านกาแฟมีร้านเกม มีสวนสัตว์อุ้ย
นี่ไงนี่ไง
เจอแล้วโรงเรียนโทเปียนำทางไปเลยครับเปิด GPS แล้วครับ ไปแล้วนี่เราเห็นลูกศรเลยอุ้ยเราต้องลงตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
เขาให้เราไปทางแบบลงทางบันไดเลยอะอุ้ยนักเรียนนั่งในรถนั่งดีๆนะนักเรียนตื่นเต้นเหมือนเล่นไวกิ้งเลย
ต้องลง
อุ้ยตรงนี้ต้องเดินเหรอ
ต้องเดิน
จริงเหรอเราต้องเดินไปบายแล้วไม่เรียกน้องมาน้อง
ปีนไปลงมาแล้ว
หนูเปิดประตูน้องยังมาแล้วมาแล้วน้องตามมาเลยน้อง อ๋อนี่ลงมาตรงนี้แล้ว
พ่อ จะล้างหัวข้าง
อุ้ย
เร็ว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 
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไปไม่ทันเปิดประตูเปิดประตูโอ้โหรถไปนู่นแล้วบิง
และไม่เปิดประตูล่ะก็พี่ใบไม่เปิดอ่ะ
ใช่เปิดแล้วเปิดแล้ว โอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับไปเลยครับปิดประตูด้วยนะครับ ตอนนี้เรานำทางไปต่อแล้วครับ โอ้โหมันไปยากเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องฝึกขับรถให้ดีถ้าเราเคยเล่นครั้งแรกอะบางครั้งเราขับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึงแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเรามาถึงแล้วนะครับโรงเรียนดิสโทเปีย ไป คนขับรถนะครับก็มีหน้าที่ไปส่งน้องให้ถึงห้องเรียนเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้อง
คนขับรถจอดแค่นี้เหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้องนะครับถึงแล้วนะครับที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนที่มีคนเรียนไม่ค่อยเยอะนะลองไปดูแต่ละห้องสิ เพื่อนๆหายไปไหนหมดเลยอันนี้ห้องคุณครูห้องคณิตศาสตร์แล้วก็มีห้องอะไรอีกครับเนี่ยน้องบิงนี่เวลาเดินนี่ต้องขี่แมวตลอดเลยเหรอ เป็นสัตว์เลี้ยงที่หนูชอบมากเลยเหรอโอ้โหไม่มีใครเลยอะ หรือว่าเขาไปทัศนศึกษากัน
เป็น
อุ้ยเขาไปทัศนศึกษากันบิงลองไปดูหน้าโรงเรียนสิข้างในไม่มีใครนะครับแต่ว่าข้างหน้าอุ้ย มีรถไฟด้วย เอาละสิเราต้องขึ้นรถไฟแล้วครับบิง เราจะต้องไปทัศนศึกษาครับเพื่อนๆเขาอยู่ที่นู่นกันหมดเลย
ไปสวนสัตว์เหรอ
ใช่ไปสวนสัตว์ตอนนี้บิงพาแมวขึ้นมาด้วยตอนนี้รถไฟจะออกแล้วนะครับปูนปูน ทุกคนมีรถไฟมารับเราอยู่ที่หน้าโรงเรียนเลย โอ้โหโอ้โห
ขับเป็นไหมเนี่ย
รถไฟมันจะขับยากนิดนึง ไปแล้วครับรถไฟออกแล้วครับบิงเกาะแน่นๆเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
นี่น้องก็นั่ง
น้องนั่งเลยเหรออุ้ยน้อง
ไปไหนอ่ะ
ใช่
แมวนั่งมาด้วยเราจะขึ้นรถไฟไปสวนสัตว์อุ้ยมีเครื่องบินด้วยระวังชนเครื่องบินขับรถไฟนี่ยากกว่าขับรถโรงเรียนอีกเนาะไบร์ทเนาะถึงแล้วสวนสัตว์โอเคลงเลยตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์แล้วน้องไบร์ทเนี่ยขับรถโรงเรียนขับรถไฟเราก็ต้องขับรถบัสสวนสัตว์ด้วยใช่ไหม
ใช่หนูขับรถบัสด้วย
โอเคขึ้นรถบัสเลยครับ พาแมวมาด้วยเลยมาถึงแล้วครับสวนสัตว์โทเปียสวนสัตว์นี้เป็นสวนสัตว์กลางคืนนะเขาเรียกว่า night zoo ถ้าเราเข้าไปเราจะได้เห็นพฤติกรรมของสัตว์ตอนค่ำคืนอุ้ยเราอุ้มหมีแพนด้าแบบนี้
เอาไปไหนดี
เอามากินที่ใบไผ่
ไม้ไผ่
กินแบมบู
นี่พ่อ
อ๋อแล้วแมวมันไม่
พาเจ้าอ้วนมากินได้ไหมเนี่ย
อ๋อแมวชื่อเจ้าอ้วนใช่ไหมเจ้าอ้วนชอบกินเหมือนกันเจ้าอ้วนกับแพนด้าเขาชอบเล่นกันพาหมีแพนด้าสักตัวหนึ่งไปกินนมให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่พ่อเดี๋ยวหนูพาไปเล่นชิงช้า
นี่
พ่อเดี๋ยวหนูพาหมีแพนด้าไปเล่นชิง
ได้เลยครับได้เลย นี่หมีแพนด้าเล่นชิงช้าก็ม
อันนี้มันชื่ออะไรอันนี้มันชื่ออะไร
ี แล้วก็มีหมีแพนด้ากินนม
เจ้าอ้วน
ม้าลายกินอาหารกันเต็มเลยบางตัวก็นอนบางตัวก็ยืน สัตว์กำลังมาเอาอาหารจากคุณดูสิเรายื่นกิ่งไม้ไปให้แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ดีมาก
อุ๊ยไอตัวนี้ก็หิว
หิวทุกตัวเลย
เห็นแล้วหิว
เห็นแล้วหิวเลยเหรอ
ไอตัว เจ้าอ้วนอะ
เดี๋ยวนะ
เห็นแล้วหิว
คนขับรถเนี่ยเข้ามาในสวนสัตว์ด้วยเหรออ๋อ คนขับรถรู้จัก สัตว์ดุร้ายไหม
จ้ะ
มีไหมในสวนสัตว์แห่งเนี้ยพาไปดูหน่อย
อยู่สูงสุดเลย
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
เอาละครับตอนนี้น้องบิงตามมานะเราจะไปดูที่เป็นสัตว์ดุร้ายกัน ตามมาตามมา โอ้โหเราขับรถในสวนสัตว์เลยเหรออ๋อเพราะว่าไบร์ทชอบขับรถไงไบร์ทขับรถได้ทุกอย่างเลย
นี่อยู่สูงสุด
ขึ้นมาแล้วครับ
ที่ต้องไปข้างบน
โอ้ขึ้นไปยิ่งสูงยิ่งหวาดเสียวใช่ไหมไบร์ท
อยู่สูงสุด ใช่
ตอนนี้เรากำลังขึ้นข้างบนแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นบันไดแล้วเราต้องเสียงเบาๆเหรอ สิงโต อู้ เดี๋ยวก่อนนะไบร์ทต้องบอกน้องแล้วล่ะว่าน้องห้ามเอาแมวมานะ
ทำเอาแมวมานะ
ใช่ ข้างบนนั้นมีสิงโตห้ามเอาแมวขึ้นมาดูนะโอ้โยนเนื้อสัตว์เข้าไปครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับเรามาทัศนศึกษาที่สวนสัตว์สนุกมากๆส่วนวันต่อไปนะน้องไบร์ทจะต้องขับรถหรือว่าขับเรือเนี่ย
ขับเรือ
หรืออาจจะขับเครื่องบินเราไปดูกันไหม
ขับเจ็ตสกี
ขับเจ็ตสกีเหรอโอเควันต่อไปจะเป็นวันหยุดนะครับเราจะพาน้องบิงไปนั่งเจ็ตสกีกัน
พรุ่งนี้ อยากขับเครื่องบินอ่ะ
คิงคอง
ไปขับเครื่องบินไปทะเล
ขับเครื่องบินก่อนใช่ไหม
ขับเครื่องบินไปทะเลแล้วก็ไปขับเจ็ตสกี
แล้วก็ไปทะเล แล้วก็โอเคไปกันครับไปไบร์ทงั้นเราไปกันเลย
พ่อ
นี่รถบัสของน้องไบร์ท มีใครอยากจะออกจากสวนสัตว์นะครับตอนนี้สวนสัตว์ปิดแล้วครับขึ้นรถเลยครับ
เอาเลย
นี่พี่ไบร์ทขับรถออกมาแล้วครับโอ้โหพี่ไบร์ทขี่คอน้องทำไมพี่ไบร์ทเป็นคนขับทำไมไปขี่คอน้องแบบนั้น โอ้โห ขี่คอสนุกเลยโอเคงั้นเดี๋ยวน้องบิงจะขี่แมวตามไปครับ
เอา
ตามมาให้ทันเลยนะ เจ้าเหมียวน้อยเจ้าเหมียวน้อยก็วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ โอ้โหน้องบิงขี่แมวแล้วน้องบิงก็มีหูเหมือนแมวด้วยพ่อแบงค์เห็นอะ
ใช่ตามทันไหมกูขยับได้
ทันครับทันน้องบิงตามทันอยู่ น้องบิงขับก็ไปไวอยู่
นี่ข้างหน้า
ถึงแล้วเหรอ
นี่ไงสนามบินโทเปีย
สนามบินโทเปีย ว้าววันนี้น้องไบร์ทจะขับเครื่องบินเป็นครั้งแรก ไบร์ทจะขับเป็นไหมเนี่ย
ช้า
ถึงแล้วถึงแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไบร์ทไปซื้อตั๋วรอเมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วเราต้องไปเช็คอินข้างในเลยครับโอเคกระโดดข้ามมาเลยครับน้องไบร์ทเข้าแบบว่าไวมากอะ
เพราะว่ามันมาแล้ว
เครื่องบินมาแล้วเหรอเครื่องบินมาแล้วไบร์ทบิงเราต้องรีบแล้วไปรีบขึ้นวิ่งเอาดีกว่าไบร์ทอยู่ข้างในนี้วิ่งเอาไวที่สุด
เครื่องบินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้
25 24 23 22 21
23 22 21 20 19ทันทันไม่ต้องนับเข้าแล้วเข้าแล้วทันทัน
ฮะฮะ
เย้
เดี๋ยว
เจ้าอ้วน
ตอนนี้เราขึ้นมาเครื่องบินแล้วครับเป็นเครื่องบิน2 ชั้นนะ
ไอ้ อ้วนเฮ้ย
เป็นเครื่องบินชั้นธุรกิจเลยเราต้องไปที่ห้องนักบินห้องนักบินไม่เปิดอ่ะ
พ่อละสิ
งั้นเอาอย่างนี้น้องไบร์ทไม่ใช่เป็นคน
ชอบ
พ่อขับไม่ให้เข้าอ่ะ
ขับเครื่องบินดีกว่า น้องไบร์ทเป็นคนเสิร์ฟอาหาร
ได้
เป็นแอร์โฮสเตส
ให้หนูใส่ชุดใช่ไหมผู้หญิง
สีแดงใช่ แอร์โฮสเตสนี่น่ารักมาก
เดี๋ยวหนูถอดชุดอันนี้ก่อน
แล้วน้องไบร์ทต้องไปเข็นรถอ่ะมีรถเข็นปะ ใช้รถเข็นแบบเสิร์ฟอาหาร ใช
เจ้าอ้วน
่
เอานี้ออกก่อน
ระวังนะลูก
เราจะไปเสิร์ฟอาหารกันนะครับ ดูซิอุ้ย
เอาอะไรดีคะ
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงรับอะไรไหมคะ มีชากาแฟ มีเฟรนช์ฟรายค่ะ แล้วก็มีพิงเกิล
เอาอะไรคะหยิบได้เลยค่ะอันนี้ค่ะโอเคค่ะ
อุ้ยเอาเฟรนช์ฟราย โอเคค่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เครื่องบินลำนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ จริงด้วย
ใช่ ดูสิ ดูทั้งลำสิ มีแค่น้องบิงกับแอร์โฮสเตส ตอนนี้นะครับ เครื่องบินใกล้จะจอดแล้ว เหลืออีกแค่ 20 วิเท่านั้น สถานีต่อไปนะ
20 19 18
เขาเรียกว่า สนามบินทะเล
7
โอเค นั่งตรงนั้นก็ได้นั่งกัน2 คนเลย
แบงค์หนูไม่อยากขับเจ็ตสกีอะหนูอยากเป็นคนนั่งอะ
หนูอยากเป็นคนนั่งบ้างเหรอ
หนูอยากขับ
อุ้ย
เย้
งั้นเราสลับกันไหม ให้น้องบิงเป็นคนขับบ้าง ลงแล้วลงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงสนามบินทะเล
เจ้าอ้ วน
นี่หนูพ่อ
ขับไป
ไหนอะทะเล อุ้ย ทะเลสวยมาก แล้วมันมีเครื่องอะไรอะอยู่ตรงนั้นอะ
เรือดำน้ำ
โอ้บอลลูนหรือเปล่า
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำเหรอ
อือหือ
โอ้เรือดำน้ำลอยฟ้าเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้ววันนี้ใครขับ
ให้คน
บิงขับ
ใครขับบิงขับนะ แล้วแมวอะเอาแมวขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
แมวต้องให้อยู่ข้างบน
แมวต้องว่ายน้ำไป
ใช่ ไป
มาบิ๊กใบเตรียมตัว
แมวหนูชอบว่ายน้ำมาก
บิ๊ก
เอาลำไหนดีครับ มีเจ็ตสกีโอเคไบเกาะให้ดีนะ
อารามิอารามิ โอเค
ไป น้องบิงขับแรงเลยนะ
บิ๊กพ่อแบงค์
อู้ ออกแล้ว อุ้ยแรงมาก
โอ้
อู้ อุ้ย
โอ้
ว่ายแรง อุ้ยมันเหมือนพ่อแบงค์เหมือนเห็นแมวอ่ะ
โอ้
ใช่
แมวแมว
ใช่ไหมดูสิ อุ้ย
แมว
แมวตัวยักษ์อ่ะ โอ้โห แมวเล่นน้ำทะเล
พ่อแบงค์ดูหนูสิ
อุ้ยหนูเล่นเจ็ตสกีดำน้ำเลยอ่ะ
พ่อ พ่อหนูก็ดำ
บิ๊กไปไป
ใช่
ไป
อุ้ยไปตรง
บิ๊กไป
อุ้ย
ไหน
ตรงนู้น
พ่อหนูดำอยู่
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นมันจะมีปลาโลมา
จริงปะมีปะการังสวยๆอ่ะนะ
ใช่ ใช่บิ๊กไป
บิงไปบิงอย่าหยุด ไปตาม
ไปตรงนั้นแหละ
ตอนนี้นะครับ เราพาแมวออกทะเลมาแล้ว
ตรงนั้นแหละบิ๊กตรงนั้น
ใช่บิงไปตรงนั้นใช่
ตรงก้อนหินนั่นตรงก้อนหินน่ะ
บิงไปถูกไหมเลี้ยวหน่อย บิงเลี้ยวหน่อย
เดี๋ยวแต่ทำไมเลี้ยว
มันไปไม่ได้
โอ้มันติดเหรอ
แป๊บนึงนะ
อ่ะลองใหม่สิ มันไปไม่ได้อะครับ เรือบิงมันติดอะไบร์ทลองไปขับสิ ตอนนี้นะครับ น้องบิงเกาะอยู่ แล้วมีแมวตามมาด้วย ดูสิ แมวเล่นน้ำสนุกเลยอะ
เฮ้
แมวเขาดำน้ำใหญ่เลย
แมวหนูชอบว่ายน้ำ
ใช่ ตอนนี้เรามาใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับ
ว่ายน้ำเก่งเก่งห่วย
เป็นคล้ายๆเป็นเกาะอุ้ยแรงแล้วแรงแล้ว เข้าเกาะแล้วจะเข้าเกาะแล้ว
นี่ในนี้แหละ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่าใต้น้ำใต้ทะเลนี้ที่นี่สวยมาก
เอ้ย
ว่ายเลยไหมโดดเลยไหม
พ่อหนูติด ไม่ยัง
ยังไม่ถึงเหรอ ยังไม่ถึงครับ ตรงนี้มันจะขับยากนิดนึง
เอ่ยเก็บเพียงคำราม
นี่
อุ้ยถึงแล้ว ที่นี่เขามีคล้ายๆ เป็นเขาเรียกว่าเกาะในฝันเลยนะ
พ่อ นี่พ่อดู
อุ้ยดำแล้วเหรอ
ใช่พ่อแบงค์ดูสิ
อุ้ยดำแล้วสวยมากไบโดดเลยไบโดดไบโดดไปดูปลาโลมากัน
น่ะ
อุ้ย
มีปลาฉลามนะ
ข้างล่างสวยมากนั่นไงมีบิงด้วย โอเค แต่เราต้องระวังปลาฉลามนะ ถ้าเจอปลาฉลามห้ามเข้าใกล้
พ่อหนูจะรีบ
นี
นั่นไง่
ใช่ใช่ตัวนี้คือปลาโลมา dolphin อุ้ยเกาะปลาโลมาก็ได้
ใช่กอดไปได้ใช่
แต่ว่าเราต้องเกาะตรงครีบมัน
น่ารักอ่ะ
ใช
เหมือนที่พ่อแบงค์ไป่ว่ายน้ำกับปลาโลมา
พ่อมีเต่าด้วยนะ
เออเหมือน
เต่า ก็ขี่นั่นไงเต่าพ่อเต่า
<laughs> เหมือนที่ป้าแบงค์เคยไปเกาะเลยอะเจอเต่าทะเลอีกแล้ว
เต่าหนูจะไปหาเต่าหนูจะไปขี่เต่า
แต่ว่า น้องบิงครับน้องบิงขี่เต่ารอนะครับพ่อแบงค์อยากจะไปช่วยพี่ไบร์ทอะเรามาดูเครื่องพี่ไบร์ทเนี่ย่
นี
พี่ไบร์ท
ว่าไง
พี่ไบร์ทเกิดอะไรขึ้นอะอุบัติเหตุเหรอน้องไบร์ทครับแล้วน้องไบร์ทไปโดนอะไรถึงเป็นแบบนี้อะ
หนูเป็นอย่างนี้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
เหรอ ไม่รู้ว่าโดนอะไรอะเหรอ ดำมาแล้วก็เจอเองแล้วไบร์ทจะไปเกาะหลังปลาฉลามได้ไหมหรือว่าปลากระเบนหรือปลาเกาะ
ไม่มีปลาฉลาม มาหนูไปให้หนูไปให้
เต่าอ่ะ งั้นเราขึ้นไปเริ่มต้นข้างบนก่อนเผื่อจะหาย หายยัง
ลองลง ฮะ
อ่ะไบร์ทลองสิหายไหม ไบร์ทเจ็บ
แขนหนูเจ็บอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องแมวของบิงเริ่มหิวน้ำขึ้นได้ยัง
ขึ้นได้แล้ว
อุ้ยหายแล้วเห็นไหมไบร์ท ทุกคนเราขึ้นมาบนเรือแขนไบร์ทหายเจ็บแล้ว
ลองลงน้ำสิ
หายเจ็บแล้ว
ลงน้ำจะหายไหม
ไบร์ทไม่ต้องลงหรอกเราจะขับเรือเลยดีกว่า
ขับเรือได้หรอ
ใช่ไบร์ทต้องเป็นคน
ขับได้หรอพ่อ
พ่อ
ใช่ก็ไบร์ทเป็นคนขับตลอดอะ
เรืออะไรอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้หนูเห็นเรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เรือดำน้ำมา
มันผ่านมา
อ๋อ เรือลำนี้ขับได้ไหมครับ
ขับไม่ได้
อ๋อขับไม่ได้หรอครับ
ตกปลาได้อย่างเดียว
อ๋อเป็นเรือตกปลานะครับ
ลองเข้าไปในสีเหลืองได้ไหม
ลองสิ เราจะลองเข้าไปใน warp เหรอมันเป็น warp ใช่ไหม
มันคืออะไรหนูไม่รู้ มันกลับไปที่เดิมได้นะ
มาแล
นี่ไง้มันคือที่เดิมเนี่ยพ่อ
ว
ใช่ มันคือที่เดิม
มันคือที่ทะเล
ที่ไหนอะ ที่ทะเลที่เดิมเหรอที่สนามบินเหรอ
ใช่
อ๋อตอนนี้เรากลับมาแล้วใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปนี้เราเล่นกันมานานมากเล่นกันมายาวมากเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยนะคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่พี่ไบร์ทเป็นคนขับรถก่อนเลยเนาะ
ใช่
คนขับรถพาน้องบิงไปโรงเรียนแล้วก็มาขับเครื่องบินขับรถไฟเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆเขาอยากรู้ว่า
ฝากเพื่อน
map นี้ชื่อ map อะไร
ๆลิโทเปีย
ลิโทเปีย
ใช่เรามา
อยู่ใน
เกม Roblox
เกมระเบิด
ใช่ถ้าใครอยากเล่น map เหมือนเรานะพิมพ์ว่า Littopia สนุกมากงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝาก
ในเกมโรบอก
เพื่อนกดติดตามด้วย
เพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ช่องไว้ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย